ก็กางเต็นท์เหมือนเพื่อนๆพี่ๆทั่วไปอะครับก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งกางเต็นท์พาลูกพาอะไรไปฝนตกหนักมากเลยครับคือทุกอย่างคือแบบพังหมดเลยที่เราสร้างเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ไม่เป็นอะไรตอนเช้ามาก็เก็บเต็นท์ยากมากครับต้องรอให้มันหายเปียกก็เลยรู้สึกว่ามันกลายเป็นว่าไปลำบากมากกว่าที่จะไปสนุกมากกว่าครับเริ่มจากนั้นก็เลยเริ่มหารถตู้มาสักคันหนึ่งเอาไว้ก็คือที่เลือกรถตู้เอาไว้อะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถกระบะอย่างเงี้ยด้วยความที่ลูกผมมีลูกสามคนลูกผมค่อนข้างเยอะก็รถตู้จะตอบโจทย์มากกว่าในการเดินทางเลือกรถก่อนแล้วก็ค่อยหาช่างดูช่างตามทางช่องของพี่อีทอะครับตาม YouTube ของพี่อีทอยู่ประจบที่ช่างพี่เอ็มสโลไดครับผมชอบในความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไอเดียในการใส่เข้าไปโทนสีโทนอะไรรูปแบบการจัดงานอะไรเนี้ยเขาโอเคครับแล้วก็ราคาถูกด้วยครับ อยากหารถแบบว่านอนได้ในรถสักคันหนึ่งอะครับดูไว้หลายรุ่นหลายแบบอยากทำในแบบที่แบบว่าไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเอามาทำก็เลยเลือกเป็นเจ้าอีซูซุบัดดี้เนี่ยครับก็ลองมาลองแต่งดูมันมันไม่ไม่เหมือนใครดีอะครับแล้วมันทำออกมาแล้วมันแบบก็ตามที่เห็นเนี่ยครับตอบโจทย์ดีครับชอบรถยกสูงออฟโรดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยอะครับก็เลยแบบลองมายกสูงลองมาอะไรดูแรกๆว่าจะทำขับสี่แต่ด้วยเรื่องการจดการอะไรมันค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ใช้งบสูงอะไรเงี้ยครับก็เลยเอาแค่ทรงก็พอประมาณนี้แล้วก็เน้นเป็นทางช่วงล่างอะไรอย่างนี้ไปครับ รถจะเป็นรถของกรมราชการนะครับได้มาจากอุบลเขาขับมาส่งให้ถึงกรุงเทพเลยครับในราคา หกหมื่น บาทแล้วก็ได้ปรับแต่งได้ทำที่เดียวทำทุกอย่างในที่เดียวอยู่ที่อู่สี่คูณสี่ไทยสไตล์ทำตั้งแต่ช่วงล่างเครื่องสีทุกอย่างทำใหม่หมดเลยรวมๆแล้วคันนี้ทำไปทั้งหมดก็อยู่ประมาณรวมรถอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ครับส่วนใหญ่แล้วก็มาดัดแปลงให้มันมิกเข้ากับรถเราซึ่งรุ่นนี้ไม่มีใครเขาเอามาทำอยู่แล้วครับก็เลยแบบกินใช้จินตนาการเอาครับในการสร้างทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนคันนี้นะครับยกประมาณห้านิ้วจะเป็นชุดยกปีกนกข้างบนแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบว่าชุดตรงเตงยกสูงทั่วไปอะครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรพวกนี้แหละครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทางพี่เอ็มสโลไดในการออกแบบอะครับก็คือผมบอกว่าอยากได้โทนสีประมาณนี้พี่เอ็มจัดได้เลยตามสไตล์พี่เอ็มพี่เอ็มอยากใส่อะไรใส่ไปได้เลยก็คือคิดให้ผมแทนให้ผมได้ได้เลยหมดเลยครับก็คือภายในก็ประมาณสองอาทิตย์ครับสองอาทิตย์นิดๆครับก็เสร็จแล้วครับแต่คิวคิวรอคิวรอค่อนข้างค่อนข้างนานครับ <laughs> ประทับใจมากเลยครับเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าครั้งครั้งหนึ่งเราเคยมีอะครับลูกครอบครัวเรา happy ชอบกับรถแบบนี้อะไรอย่างนี้ถึงแม้จะยังแบบยังไม่เคยไปแบบยังไม่เคยไป camping คันนี้ยังไม่ได้ออกงานยังไม่ออกอะไรเลยคือลูกชอบอะไรประมาณนี้ครับใจในรูปแบบของเขา ครับส่วนรถคันนี้นะครับช่วงล่างผมจะยกยกปีกนกแล้วก็ยกขึ้นมาประมาณห้านิ้วแล้วก็ช่วงล่างจะทำใหม่ทั้งหมดแล้วก็จะมีโช้คของวินเนอร์สี่ต้นรอบรอบนอกก็จะมีแบบเขาเรียกว่าเหล็กดามทั้งคันแล้วก็จะมี rack หลังคาส่วนข้างหลังก็จะมีแบบที่ใส่ล้ออะไหล่อะครับแล้วก็จะมี winch หมื่นสองพัน ปอนด์กันชนหน้าสร้างขึ้นมาใหม่ส่วนใหญ่งานพวกนี้ครับเป็นงานสร้างทั้งหมดเลยครับซ่อมใหม่ทั้งหมดเลยครับก็คือจะไม่มีต้นแบบเพื่อนๆที่จะขับ buddy ครับตอนนี้คือทางอู่เขาได้สร้างชิ้นงานเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับเราสามารถไปใส่ได้เลย คิดที่จะเริ่มเป็น camper van นะครับสิ่งแรกเลยครับต้องหาคือหารถก่อนครับบางครั้งคนเราก็มองว่ารถตลาดอะไรอย่างมันหาได้ง่ายถ้าคนคิดนอกกรอบอะครับลองมองรุ่นอื่นๆที่มันสามารถที่คนเขาไม่มองกันนะครับเอามาลองมาแต่งส่วนอะไรอะครับผมว่าทุกกลุ่มมีอะไรผมว่าหาไม่ยากครับทุกอย่างมีหมดสำหรับคนที่แบบเบื่อการนอนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยครับลองมาสัมผัสแบบนี้ดูผมว่ามันอาจจะได้คนละ feel ถึงแม้จะสัมผัสธรรมชาติไม่ได้โดยตรงแต่โดยรวมแล้วความสุขสบายมันก็เที่ยวแล้วไม่เหนื่อยครับ feel ต่างกันครับพี่ ส่วนระยะเวลาของคันนี้นะครับที่ทำผมทำเรื่อยๆครับทำไม่รีบทำค่อยๆทำตามงบตามอะไรไปก็ระยะเวลาใช้ทำประมาณ แปดถึงเก้า เดือนแล้วก็ปัญหาที่พบกับตอนทำนะครับรถคันนี้โชคดีที่ body ไม่ผุก็เลยไม่มีปะผุเลยครับก็เลยคือแบบว่าพื้นฐานมาดีส่วนเครื่องก็ overhaul ใหม่ช่วงล่างก็เปลี่ยนใหม่หมดผมจะเน้นช่วงล่างกับเครื่องเป็นหลักครับส่วน body ก็สีก็ทำแบบไม่ได้ดีอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับพอใช้ได้มันพูดยากครับกับรถเก่าอ่ะมันไม่รู้ว่ามันจะพังเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่เราก็คงทำได้แค่ดูเบื้องต้นนะครับมันรถเก่าก็ธรรมดาอยู่แล้วครับมันเราไม่รู้ว่าไดจะไม่ชาร์จเมื่อไหร่ไดสตาร์ทจะพังเมื่อไหร่แต่เบื้องต้นเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกอย่างก็คือทำทั่วไปครับให้มันได้เบื้องต้นก่อนที่เหลือค่อยไปว่าอีกหน้างานครับเดี๋ยวไปชมรถผมทั้งภายนอกและภายในครับว่าเป็นยังไงบ้างยังไงเพื่อนๆก็รอลองเข้าไปชมดูได้ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างครับนะว่าว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ
ครับ
ก็คือเริ่มจากมีอ่างอ่างจะเป็นอ่างไม้นะครับ
อ่างไม้เลยเหรอ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นอ่างไม้ครับพี่แล้วก็
ไม้อะไรทำไมมันจะเปื่อยหรือเปล่าเบล
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับพี่เอ็มสโลไดจัดให้ครับพี่อันนี้
<laughs> เออ
ก็เป็นก๊อกทองเหลืองอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบ มันยังมีความคลาสสิกอยู่นิดๆนะครับพี่
อุ้ยสวยนะเนี่ยทองเหลืองเนี่ย
ใช่ครับผม
ไอไอหัวก๊อกทองเหลืองเนี่ย
ใช่ครับพี่
อันนี้เปิดได้จริงใช่ไหม
อันนี้เปิดได้จริงใช้งานได้จริงครับ
อุ้ย สุดยอดเลยมันเหมือนกับมันเหมือนกับก๊อกลอยอยู่อย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับพี่เหมือนลอยอยู่ฝังอยู่ข้างใน
เออ อืม
ครับผม
สวยสวยสวย
อืมแล้วก็จะเป็นกระเบื้องตรงนี้ก็เป็นกระเบื้อง
งานจริง เออใช่เป็นกระเบื้องแปะกระเบื้องไป
กระเบื้อง กระเบื้องกระเบื้องหล่อครับอะไรประมาณนี้ครับให้มันดู
อันนี้เปิดได้ไหมเบล
เปิดได้ครับพี่แต่ตัวนี้จะเปิดเป็นสวิตช์อย่างนี้ครับครับ
ลองลอง เปิดสวิตช์ก่อนแล้วก็เปิดอ๋อเปิดปั๊มนะไอ้สวิตช์นี่เปิดปั๊มเนาะอ๋อโอเค
ใช่ครับพี่ ตัวนี้ก็คงจะได้แบบเบาๆล้างมือแปรงฟันอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับน้ำ
อืมอืมอืม โอเค
ครับ
นะฮะแล้วข้างล่างมีเก๊อะไรฮะ
ตัวนี้จะเป็นถังน้ำครับพี่ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณยี่สิบลิตรครับพี่
ครับ
น้ำดีกับน้ำเสียครับ
สองถังเนาะ
ใช่ครับ
อือฮึ
ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีแอบนิดนึง
อ่ะ
ตัวนี้ <laughs> อันนี้ก็เก็บของแบบ
อ๋อจีบาถาจุกจิกอะไรใส่ได้รองทงรองเท้าอะไรเนาะ
พวก ใช่ครับอารมณ์อะไหล่อะไรประมาณนี้ครับพี่ใช่ครับ
ครับผม
จะมีเอาไว้พื้นที่จะได้ไม่ ใช้ได้เป็นประโยชน์
เบลพี่แอบเห็นที่พื้นอ่ะเหมือนกับเจาะลงไปอะไรสักอย่างหนึ่งตรงเนี้ย
อ๋อ ตรงนี้เป็นแบตครับพี่ตรงนี้เป็นช่องแบต service แบตครับแบตเตอรี่ของรถยนต์ครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ เออเออ
ครับผม
ไอ้พื้นพื้นนี่เราเป็นอะไรนะ
เป็นกระเบื้องยางครับพี่
เป็นเบื้องยางใช่ไหมเออลายไม้เนี่ยสวยนะเนี่ยเหมือนกับไม้เลยอ่ะ
ครับผม ครับเป็นกระเบื้องยาง ครับ ทางพี่เอ็มจัดให้
นะ อ่ะ
มาดูส่วนของตู้เย็นนะครับตู้เย็น
ครับผม
ตู้เย็นจะเป็นตู้เย็น ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เราจะใช้ตู้เย็นเราต้องเปิดตรงนี้ก่อน
อ๋อ
แล้วก็เปิดตู้เย็นออกมา
อ๋อ ครับ
ใช้ได้อะไรต่างเงี้ยครับ แล้วก็
แอปพี่ครูกี่ลิตรนะ
อ่า อันนี้ยี่สิบเอ้ยสิบห้าลิตรครับพี่
ยี่สิบห้าลิตรเนาะ
ใช่ครับสิบพอใช้เอาแค่น้ำก็พอครับพี่
ครับ อือฮึเออเออ
ครับ แล้วก็มันเปิดตรงนี้ได้เลยแล้วพื้นที่ข้างบนก็
ครับผม
เราก็สามารถวางพัดลม
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องใช้แอร์ตลอดครับเป็นพัดลมได้อะไรได้
อืมอืม คือก็แบ่ง partition มาเนี่ยคือข้างหน้ากับข้างหลังนี่สามารถที่จะส่งของส่งอะไรกันได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับคือผมไม่เลือกที่จะทึบ เพราะว่าเวลาเราขับรถอย่างเงี้ยครับก็คือคนนั่งหลังก็จะได้ไม่เวียนหัว
เออ อ่าฮะ
จะได้ไม่อะไร
ใช่ใช่
จะได้เห็นข้างหน้า
อือฮึ
ด้วย แล้วมันจะดูแบบโปร่งครับ โปร่งโล่ง
อือฮึ
ช่องข้างล่างนี่จะเป็น พวกระบบไฟครับผม
อ๋อแบตเตอรี่ของ
ใช่ครับแบตเตอรี่ของพี่จิ๊บครับผม
ไฟจิ๊บจิ๊บ กี่กี่แอมป์ฮะ
ตัวนี้ สามร้อยสิบ แอมป์ครับ
สามร้อยสิบแอมป์สิบสองโวลต์เนาะ
ใช่ครับพี่
โอเคสามร้อยสิบแอมป์ก็โอเค
ก็จะอยู่ตรงนี้
อือฮึอืม
หลักจะอยู่ตรงนี้ครับ จะอยู่โซนด้านหลังกล่อง
ไฟจิ๊บจิ๊บ
ใช่ครับ
นะฮะอยู่ตรงนี้
ฝั่ง
นะครับอ่ะไม่เห็นนะอ่ะไม่เป็นไร
ครับพี่
นะฮะเอาไว้ว่าของกล่องไฟจิ๊บจิ๊บก็แล้วกันครับผม
<laughs> ครับพี่ แล้วส่วนตู้ลิ้นชักเกะนี้ก็ใส่ ใส่อะไรก็ไม่รู้ ใส่ทั่วไปอะครับพี่
อยากจะใส่อะไรก็ใส่ได้ใช่ไหมเขาเขาทำมาให้เนาะ
ใช่ครับพวกไฟแคมปิ้งอะไรเงี้ยใช่ครับ แล้วส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็น
อืม อุ้ย
คอมเพรสเซอร์แอร์
คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวนะคุณผู้ชมมาดูกันนะฮะ เป็นของน้าเหลิมใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมอือฮึ โอ้ยเยี่ยมเลยนะฮะคุณผู้ชมอือฮึอ่ะคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ
ใช่ครับ อันนี้ผมก็
ระบบไฟฟ้าก็อยู่ที่นี่หมด
ใช่ครับ อันนี้ผมก็มา
อ่ะทำไมต้องผุบุด้วยอันนี้ฮะ
ผมว่าเสียงมันว่าบางทีลูกผมเยอะอะนอนข้างบนหมดผมต้องมานอนที่พื้นนะครับพี่ แล้วเสียงมันอยู่ที่หู
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ก็เลย
เสียงคอมเพรสเซอร์นะ
ใช่ครับ ก็เลยแบบใช้แผ่นแบบซับเสียงเข้าไปหน่อยนึงให้มันแบบ
อือ อืม อ๋อ ดีขึ้นไหม
เบาหน่อย ยังไม่เคยลองเลยครับพี่
อ๋อ
<laughs> ยังไม่ได้ออกนอนเลยครับก็คิดว่าน่าจะดีครับ
เออฮะ เออฮะ
เบาขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
เออ เก็บเสียงหน่อยเก็บเสียงมาหน่อย
ครับผม ครับผมแล้วก็ส่วนชั้นบนนี้ก็จะวางพวก
นะ ครับ
ของแต่งกระจุกกระจิกอะครับ
ครับ
พวกนี้ครับ ก็จะมีไฟแขวนอะไรอย่างงี้ก็จะมีแบบอันนี้ไว้ใส่ของแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
จุกจุกจิกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้ของเขาเรียกอะไรนะของ decorate พวกเนี้ยแฟนเราเป็นคนเอาขึ้นมาหรือเปล่า
ใช่ จริงๆแล้วเป็นผมครับพี่ที่หาซื้อเอง
<laughs> โอ
ยิ่งแบบออก้สไตล์แบบ
ยนะนะแหมเราก็นึกว่าแต่เป็นแนวสาวๆนะครับกลายเป็นหนุ่มๆซะได้
ใช่พี่อันนี้นี่ผม เลือกเลือกมาใส่เองแล้วแฟนเขาถูกใจครับเขาไม่คิดว่าผมจะแต่งได้เลยประมาณนี้
อือฮึ เออมันออกแนว country country หน่อย
มันต้องเป็นแบบผู้หญิงแต่งอะไรมา เนี่ย
dark dark หน่อยนี่สไตล์ของเอ็มเขาเลยนะเนี่ยออกแนว dark dark เงี้ย
<laughs> ใช่พี่ครับ
อือฮึ
ก็มันดูลงตัวทุกอย่างมันดูแบบโอเคอะครับของแต่งพวกนี้ซื้อมาก่อนที่จะรถจะเสร็จอีกครับ
ฮะ
ใช่
ของมาก่อนด้วยโอ้ยังไม่เห็นยังไม่เห็นรถเลย
ใช่ครับ ก็เลยก็เลยมาใส่มันก็เลยโอเค
โหเยี่ยมจริงๆนะฮะแอร์ก็เป็น
ครับพี่
เก้าพัน บี ที ยู นะ
ใช่ครับผม
อ่านะฮะ ซิคิว ของ
ของนั้นเหลิมครับ
น้าเหลิม นะฮะ เคยลองยัง
เคยลองเปิดแอร์แล้วครับพี่
อือฮะเย็นฉ่ำดีไหม
เย็นฉ่ำด้วยรถที่เล็กด้วยอะไรด้วยครับเย็นฉ่ำครับ
นั่นแหละนะฮะ <laughs> ถูกใจเลยนะฮะถ้าเกิดได้แอร์บ้านอย่างนี้ข้างบนข้างบนหลังคาเป็นไม้อะไรฮะ
ถูกใจครับผม เป็น ไม้สนครับพี่
อืม
เรียกไม้สนอะไร
ไม้สนแผ่นเนาะ ระยะเวลาในการทำของเอ็มเขาทำนานไหม
ประมาณสองอาทิตย์ครับพี่
สองอาทิตย์เลยเสร็จเลยเหรอ
ครับใช่ครับใช่ครับถ้า
หูยสองอาทิตย์
จะเสียเวลาตรงแอร์นิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะคิวไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
อาจจะไม่เกินสามอาทิตย์แน่นอนครับ
อืม อืม
ครับผม
หัวน็อตเอ็มเลือกใช้หัวสีเหลืองนะฮะให้มันเข้ากับดาลายไม้สีเหลืองเหลืองให้มันดู dark dark หน่อยเหมือนกับทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เป็นเป็นเป็นน็อตสีเหลืองสวยงามจริงๆแอร์ด้านหลังเนี่ยยังใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้ครับนี่เป็น
แอร์รถยนต์นะ
นี่เป็นไมโครบัสครับ
อ๋อเป็นไมโครบัสเลย
ใช่ครับ
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
คือคันนี้เดินระบบแอร์ใหม่ทั้งคันเลยครับเดินใหม่หมดเลยซึ่งแอร์เดิมก็ใช้ได้แต่มันมันไม่ฉ่ำครับ
เหรอ อือฮึ
ก็เลยตัดสินใจให้มันจบ
เย็นฉ่ำเลยทีเขาเนี่ย
เย็นฉ่ำเลยครับพี่ฉ่ำเลยครับ
โอ้ย
แอร์รถรุ่นใหม่ไปเลย
สวยงามจริงๆเลยนะฮะ ที่นอนเดี๋ยวนะเออเบลเปิดให้พี่ดูหน่อย
ครับ
นะฮะ
ที่นอนตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ สามารถเปลี่ยนเป็นเบาะสองตอนได้ครับ
ครับเบาะสองตอนหมายหมายถึงว่าเบาะสองแถวใช่ไหม
ได้เบาะสองแถวครับพี่
อ่าฮะเป็นรถสองแถวเลยความหนาประมาณเท่าไหร่กี่นิ้วอะ
ตัวนี้สามนิ้วครับพี่
สามนิ้วเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยสามนิ้วสามนิ้วมันไม่หนาจังอะ พี่นึกว่าแต่สี่นิ้วห้านิ้วเลยเนี่ยเป็นเบาะที่โรงงานเราทำเองใช่ไหม
ใช่ครับผมทำโรงงานโซฟาครับ
โอ
ก็ตัว้นี้ก็สามารถออกแบบเองแล้วก็ทำเองได้ครับ
โอ้โห
แล้วฟองน้ำที่ใช้พวกนี้ครับเป็นเป็นฟองน้ำของที่นั่งของโซฟาโดยตรงเลยครับ
ครับอุ้ย
เพราะว่าฟองน้ำอัดมันผมผมนั่งแล้วมันค่อนข้างแข็งเกินไปอะครับเราก็เลยแบบอยากได้ฟองน้ำแบบนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกใช้
ครับ อ่าฮะ
เราทำโซฟาอยู่แล้วครับก็เลยแบบวัสดุ ในการใช้แต่เพื่อนหลายคนใช้ฟองน้ำอัดคืออายุการใช้งานอยู่ได้นานครับ
อ่าฮะ
แต่ก็จะแข็งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตัวเนี้ยราคามันจะสูงกว่ากันนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับนิดหน่อยครับ
อือฮึ
แต่ผ้าตัวนี้ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงเป็นผ้าเป็นผ้าตรงนี้ผ้านำเข้าครับ
เออผ้ามันผ้ามันสวยจริงๆเลยนะ
ผ้านำเข้า
แม่อธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นผ้าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าผ้าอะไรเขาเรียกว่าผ้าอะไรมี
ตัวนี้เป็น เป็นผ้าทอครับพี่ตัวนี้ครับใช่ครับทอทอจากเมืองนอกต่างประเทศเลยครับตัวนี้
ผ้าทอใช่ไหมอืม อ๋อ
ใช่ครับเบลเยียมครับ
อือฮึ ถ้าเกิดมีคนอยากได้แบบนี้ เขาต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะถึงจะทำได้
ก็ อันนี้ผมยังไม่ได้คำนวณเลยครับ
ยังไม่ได้คำนวณใช่ไหม
ก็คือ ยังไม่คำนวณก็คือมาคุยกันได้ครับว่าอยากได้อยากได้เป็น
ครับ
อยากได้เป็นเบาะของแบบว่า เป็นฟองน้ำของโซฟาที่แบบว่าอารมณ์แบบ นั่งแล้วนิ่มๆมันเลือกได้ครับนิ่มนิ่มๆแล้วก็ปานกลางอะไรเงี้ยถ้าแข็งเลยก็แนะนำเป็นฟองน้ำอัดดีกว่าครับที่
อ่า อ่าฮะ
ทำทำทำกันอยู่ครับ เพราะว่ามันจะได้อายุการใช้งานที่นานอย่างอันนี้อย่างอันนี้ก็ผมรับประกันถ้าเป็นโซฟาผมรับประกันให้ลูกค้าสามปี
อ่าฮะ
ในการยุบตัวอะไรตัวแต่มันสามารถใช้ได้สองหน้าครับพวกเนี้ยเบาะพวกนี้ใช้ได้สองหน้า
ครับ อ๋อ
ครับผม
คือฟองน้ำทำโซฟาเลยไม่ใช่ฟองน้ำยางอัดอะไรทั่วๆไปที่เป็นเศษๆอะไรงั้นไม่ใช่ใช่ไหมโอ้โหเยี่ยม
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นฟองน้ำสำหรับที่นั่งของโซฟาเลยครับ
อืม โอ้โหทำดีจริงๆเลยนะเนี่ย
ครับ
พี่ว่าแล้วกดแล้วมันดูมันมันนิ่มแปลกๆฮะมันไม่เหมือนกับฟองน้ำอัดอ่ะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับมันนั่งแล้วมันสบายกว่าเยอะเหมือนเรานั่งโซฟาครับ
เออ ใช่ไหม
ผมมองว่าอารมณ์เป็นแบบนั้นมากกว่า
เออ
เราก็เลยเลือกมาใส่
แล้วฝาข้างฝั่งเนี้ยที่มันไม่ใช่กระจกอ่ะอันนี้เรามาทำเองหรือเปล่าเบล
ใช่ครับตัวนี้ผมจะใช้เหล็กตีทึบจากข้างนอก แล้วพอตีทึบปุ๊บมันเหลือร่องตรงเนี้ย แล้วเราก็ใส่ไฟ
อ๋อ
ใช่ครับคือ ผมกะว่าตรงเนี้ยจะเป็นโปรเจคเตอร์จอโปรเจคเตอร์
อ๋อ
ตั้งตั้งเครื่องโปรเจคเตอร์แล้วก็ฉายหนังให้ลูกดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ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 
มันก็หรือไม่ก็จะติดเป็นรูปเป็นอะไรอย่างนี้ไปก็ได้ครับยังไม่คิดว่าจะทำอะไร
เออไอเดียไอเดีย
ครับ
พอเห็นแล้วไอเดียมันบรรเจิดเลยนะคิดต่อต่อยอดได้เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
อือฮึ
ดีกว่าปล่อยให้มันโล่งๆอย่างนี้
อือฮึอือฮึ
อืม
ที่นอนเดี๋ยวคุยเรื่องที่นอนต่อสักนิดหนึ่งเบลความกว้างมันเท่าไหร่อ่ะตัวเนี้ย
ครับ ที่นอนด้านด้านด้านยาวตรงนี้จะอยู่ประมาณเมตรแปดสิบครับ
ครับ
ส่วนด้านกว้างก็อยู่ประมาณเมตรห้าสิบครับโดยประมาณนะครับเหลื่อมล้ำเซนสองเซน
อ๋อกว้างเมตรห้าสิบ
ใช่ครับ ใช่ครับอารมณ์
อันนี้นอนได้กี่คนนะเบล
นอน จริงๆอ่ะผมมีลูกสามคนรวมผมกับแฟนด้วยเป็นห้าคน
ครับ ครับ
ก็คือตรงนี้กะคือถ้าคนสูงประมาณร้อยห้าสิบอ่ะผมว่าห้าสิบนี้แต่ผมว่าสามารถนอนได้
นะฮะ
นอนได้ประมาณสี่คน
อ๋อเอ้ยแต่เราก็มี
<laughs> ก็จะเบียดนิดนึงครับ
rooftop เต็นท์อยู่ข้างบนหลังคาใช่ไหม
ก็เอาไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายครับพี่
อ่าฮะ
<laughs> คงมันปีนขึ้นไปลำบากครับ
เออใช่ใช่
มันสูงครับ เอาไว้เผื่อ
ถ้าเกิดวันไหนที่เราไปกันทั้งห้าคนเลยอ่ะเราก็ต้องตัวเราเองก็คงจะต้องขึ้นไปข้างนอนข้างบน
หรือไม่ก็นอนที่พื้นครับพี่แล้วก็เอาเท้าตัวสอดเข้าไปที่นี่
อ๋อเออเออพอได้อยู่นี่ว่าเออใช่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 เพราะว่าตรงนี้มันข้างล่างมันมันเจาะตรงอะเนาะ
<laughs> พอได้อยู่ครับ ครับ ใช่ครับ
เออใช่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 
อืม
ข้างบนนี่นอนอาจจะนอนได้สัก
แต่ผมคิดว่าอนาคตผมจะทำเป็นเตียงทั้งหมดเลยด้วยด้วยการที่ฟองน้ำอย่างเงี้ยครับเบาะอย่างเงี้ยชิ้นๆอย่างเงี้ยมาต่อกันอะความเสมอ
ครับ
มันนอนมันจะแบบมันมันไม่เสมอร้อยเปอร์เซ็นต์อะครับพี่ คือตั้งใจว่าจะทำเป็นฟองน้ำแบบเป็นเหมือนที่นอนเลยครับคือเรียบหมดเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
อะไรประมาณนี้เลย
อ๋อก็คือไม่ต้องปรับมาเป็นที่นั่งแล้วใช่ไหมเออพี่ว่าอย่างนั้นน่ะดีกว่านะ
ใช่ครับ เพราะ ใช่ครับเพราะเดินทางส่วนใหญ่แล้วลูกน่าจะนอนปูเป็นที่นอนไปเลยผมว่าน่าสะดวกกว่า
ใช่ใช่เคยเคยมีมีผมรีวิวคนหนึ่งอ่ะที่เขาบอกว่าสถิติที่เขาเขาเขาทำแบบนี้มาเนี่ยสถิติเขาไม่เคยรื้อออกมาทำเลย <laughs> ใช่
ใช่ครับ <laughs> ใช่ไหมพี่ ใช่ส่วนใหญ่แล้วจะนอนอยู่ในรถไปเลยดีกว่าผมว่าน่าจะโอเคกว่า
อืม แหมงานไม้ของเขาสวยนะเขาทำ เลือกสีเขียวนี่ใครเป็นคนเลือกอ่ะ
แฟนผมครับเขาบอกยังไงก็ได้ขอให้มีสีเขียว
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะเขาเป็นคนชอบสีเขียวมากก็เลยแบบตามคิ้วตามอะไรอย่างเงี้ยพี่เขียวแจมนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ โอ้ใช่ใช่ใช่
ก็จะแบบ
มีสีเขียวมาตัดนะมีสีเขียวตัดเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะลายไม้ตัดกับสีเขียว
<laughs> เออ ครับ ใช่
แล้วที่นอนก็มีขีบเป็นสีเขียว
ครับผม
สวยงามจริงๆเลยอ่ะ
<laughs>
เออม่านใครเป็นคนเลือกม่านอ่ะ
ม่านตัวนี้ แม่ยายทำให้ครับพี่ <laughs> แม่ยายใช่ครับไม่ใช่ครับแม่ยายเย็บให้ให้หมดเลยครับ
แม่ยายทำให้เย็บให้เลย อุ้ยฝีมือนะเนี่ยทำไปเล่นไปเนี่ยทำลูก
ใช่ครับพี่
ลูกบัวลูกไอตัวสายรัดเนี่ย
ใช่ครับ
สวยมากๆเลยอ่ะ
แกเป็นช่างช่างผ้าม่านมาก่อนครับพี่เป็นช่างเย็บผ้าม่าน
อ๋อว่าแล้วไหมล่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยฝีมือมากๆเลยโอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
ครับ อืม
สวยงาม
ส่วนรางนี่ก็จะเป็นของพี่เอ็มเขาติดมาให้ก็เลยมีรางก็เลยได้พอดี
อ๋อ
ครับผม
โอ้โหรองรับใส่ผ้าม่านมาให้เลยใช่ไหม
อืม เป็นม่านโป่งมันดูโล่งมันดูโป่งดีครับถ้าเป็นม่านทึบมันจะดูแบบอึดอัดเกินไป
เออใช่ อย่างนี้เอาออกไปซักได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
เออถ้าเกิดมีฝุ่นมีอะไรเออมันก็
เบื่อเราก็เปลี่ยนได้ใช่ครับพี่
สวยสวยสวย เนี่ยแน่นอนเลยนะฮะหลายๆคนเห็นมันสวยๆแบบนี้ต้องอยากรู้แน่เลยว่า รถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับไอเอาเฉพาะภายในนะฮะงานไม้งานแอร์งานแบตเตอรี่เอาแค่สามอย่างนี้ก็พอ
ครับ ก็ภายในผมทำกับพี่เอ็มสโลไดนะครับแล้วส่วนแอร์ก็จะเป็นของน้าเหลิมกล่องไฟ
ครับ อ่า ไอแอร์นั่นหมื่นเก้าแน่นอน
ใช่ครับประมาณหมื่นเก้าแล้วก็ภายในของพี่เอ็มก็ประมาณห้าหมื่นห้าครับผม
ครับ ห้าหมื่นห้าเนาะ
แล้วก็กล่องไฟจิ๊บจิ๊บ
แบตเตอรี่ อือฮึ
ของพี่จิ๊บก็ ประมาณถ้าจำไม่ผิดสามหมื่นกว่าบาทหรือไงผมไม่แน่ใจประมาณนี้ครับ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
แล้วก็ของแบบกระจุกกระจิกอีกก็ เบ็ดเสร็จก็แสนแสน แสนกว่าบาทอะครับพี่ประมาณแสนสองแสนสามประมาณนี้ครับ
แสนกว่าบาทเนาะ
ไม่รวมพ็อปไม่รวมอะไร <laughs> คือไปที่พีเอ็มคือจบที่เดียวเราไม่ต้องไปวิ่งหาช่างไฟช่างแอร์ทุกอย่างคือคือที่นี่คือจบไม่ต้องทำอะไรเลยครับพี่เอ็มจัดการให้หมดเลย
ใช่ อ่า อือฮึ อือฮึ โอ้โห
ก็สะดวกดีครับง่าย
ครับ
รถคันนี้ทำแค่สองที่เองครับที่ที่ทำรถที่สี่คูณสี่ไทยสไตล์แล้วก็กับที่พี่เอ็มสโลไดคือจบทุกอย่าง
ครับ ครับ อ๋อ
ไม่ต้องไปแบบสไลด์ไปหลายที่อะไรเงี้ยเลยครับ
เออ
จบในที่สองที่ครับ
อือฮึ
ทั้งหมดเลย
ผมให้เครดิตคนออกแบบดีกว่าว่าออกแบบได้ดีการวาง partition แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเลือกเอา มันสวยตั้งแต่อ่างน้ำตรงนู้นตั้งแต่หน้ามาแล้วสวยงามแล้วก็คนเลือกสีด้วยให้เครดิตแฟนเราด้วยว่าฝีมือ
<laughs> อ่า
อืม
มันข้างนอกมันจะดูแบบดุดุพอเปิดข้างในมาทุกคนแบบโอ้โห
อืม
หวานแบบ
เออใช่ใช่ใช่
หวานแบบโอ้โหไม่คิดว่าจะเป็นผิดคาดครับ
ใช่ เหมาะมากเหมาะมากอันนี้ถ้าเกิดโอ้โหท่องเที่ยวนี่แบบท่องเที่ยวแบบสบายๆเลย
แต่ไปลุยจริงๆไม่ได้นะครับพี่ ถ้าลุยแรงๆนี่ผมว่าเสียดายของมากเลยจะ
<laughs>
ก็ขับแค่ถนนทางดำก็พอครับอะไรประมาณนี้
เออ
ทางฝุ่นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แหมทำยางมายกสูงขนาดนี้แล้วต้องไปลองลุยดูหน่อย
<laughs>
ถ้าเกิดมีใครเบลถ้าเกิดมีใครเขาอยากจะทำเลียนแบบหรือว่าทำตามหรือว่าคนที่เอาแนะนำคนที่คนที่อยากเขาอยากจะเริ่มทำ
ครับ
camper ยังคำทางไม่ถูกว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนดีเราจะหารถเก่าหรือว่ารถใหม่เลยดีไหมอะไรก็แล้วแต่ของเขาเนี่ยเราควรเราอยากจะแนะนำเขาว่ายังไงดีฮะ
ครับ ก็คือรถเก่ามันก็จะมีเสน่ห์ของมันนะครับก็คือสิ่งแรกเลยครับคือเลือกช่างครับ
ครับ
ช่างทำรถไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือว่าทำเครื่องระบบทุกอย่างของรถนะครับ
ครับ
มันต้องมีช่างที่แบบว่าเขามีประสบการณ์แล้วเขาเอาไว้ใจได้
อือฮึ
ที่แบบจะดูแลให้ดูแลรถเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
แล้วส่วนอย่างอื่นตกแต่งอย่างอื่นมันสามารถแบบแล้วแต่ชอบครับ
อือฮึ
แต่คือสำคัญสำหรับผมก็คือเรื่องตัวรถช่วงล่างกับว่ามันคือชีวิตของเราอะครับพี่ในการพาเราไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึอือ อือฮึ
มันสำคัญครับณจุดๆนี้ที่ที่ผมอยากแบบว่าถึงเป็นรถเก่าบางคนแบบทำเยอะจนท้อบางคนทำผมทำนิดนิดหน่อยหน่อยมันไม่จบอะครับคือตัดสินใจว่าคือทำทีเดียวคือเอาให้จบถ้าคุณคิดจะเล่นรถเก่าแล้วคือคุณต้องแบบ
อือฮึ อืม
ต้องทำให้ทำใหม่ให้หมดให้จบที่เราอะครับอย่าไปทำครึ่งกลางๆอะครับ แต่ส่วนตัวคือผมมาเป็นคนชอบรถเก่าอยู่แล้วมันจะเป็นรถผมจะไม่ชอบรถใหม่อะครับแต่รถใหม่ก็มีแต่ไม่ชอบอะครับมันไม่ ไม่ไม่ไม่ถูกใจครับ
อื มอือฮึแล้วเอ็มโซโลไดเขา
นี่ ขอฝากไว้ประมาณนี้
รับประกันให้ยังไงบ้างครับเนี่ย
รับประกันเรื่องนี้ผมยังไม่คุย
ยังไม่ได้คุยใช่ไหม
<laughs> ยังไม่ได้คุยเรื่องประกันเลยครับ
ก็คือเท่าที่เท่าที่เขาทำมาหลายๆคันก็คือใครมีปัญหาอะไรก็เอาเข้ามาได้เลย
ได้ครับพี่เอ็มเขาดูแลให้
เออ นั่นนะครับเขาจะดูแลให้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเสียงเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะเพราะว่ารถ
ดูแลให้มีปัญหาครับใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
camper เนี่ยแต่ปัจจุบันนี้ช่างเขาก็จับจุดกันได้ถูกหมดแล้วว่ามันจะดังออดแอดออดแอดเมื่อไหร่อะไรพวกนี้
ครับ ครับ
เขาจะติดกำติดกาวอะไร
อืม
ส่วนมากก็จะไม่ค่อยดังกันแล้วล่ะ
ใช่ครับไม่มีครับไม่มีปัญหาครับส่วนตรงนี้ครับก็เป็นสไตล์ของพี่เอ็มสโลไดเขาอะครับก็จะมีแบบวางเตาแก๊สวางเครื่องครัว
อืม ครับ อือฮึ
แต่ผมคงไม่ได้วางครับเพราะผมไม่เน้นทำอาหารครับ
ครับ
จะเป็นแบบแคมป์อย่างเดียวครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยครับหาดูได้ทั่วไปของสไตล์ของพี่เอ็มเขาเลยครับ
อ๋อ โอเคเลยนะฮะ
ใช่ครับ
อือฮึ
ส่วนข้างใต้ก็เก็บของได้อีกนิดหน่อยครับ
ก็ เออวางของวางเตาแก๊สวางอะไรทำกับข้าวถ้าเกิดใครจะทำนะถ้าเกิดใครจะเลียนแบบก็ทำแบบนี้ได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่า
ครับผม ใช่ครับ
แต่เราไม่ได้เน้นเนาะ
ใช่ครับไม่เน้นครับเน้นซื้อกินครับ
ครับผมอือฮึ โอเค นะฮะ
<laughs>
อ่ะปิดเข้าไปเลยครับ
ครับผม
นะฮะ ตรงนี้เนี่ยสนใจตัวเนี้ยไอ้กันชนหลังเนี่ยฮะ มันใหญ่มากๆเลยอะดูมันจะแข็งแรงมากๆเลยนะ
ครับพี่ แข็งแรงมากครับเหล็กตัวนี้หนามากเลยครับหนักมาก
เออ ใส่ ใส่ล้อหลังได้ด้วยนะ
ใช่ครับเป็นยางอะไหล่ไปครับ
อือฮึ เออ ยางอะไรใส่ได้เลย มันมันอ้อมรถเลยใช่ไหม โอ้โห
ใช่ครับตัวเหล็กจะอ้อมรถเลยครับ
โอ้ตัวเหล็กนี้อ้อมรอบรถเลยนะ
ปกติแล้วคือ บัดดี้ถ้าเป็น rack หลังคาส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขาทำกันนะครับคือขามันจะยาว
ครับ ครับ
คือผมไม่ชอบขามันยาวครับ
เออ
ก็คือต้องทำเหล็กเพื่อที่จะทำให้ดูขามันดูสั้น
อ๋อใช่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 
ใช่ครับพี่
พอใส่ใส่อันนี้ลงไปค้ำไปเลยมันก็เหมือนกับ
ใช่ครับ
เป็นรางแหลก
คือจุดนี้ก็คือลงตัวมากคนออกแบบคนช่างที่ทำให้คือลงตัวมากครับตรงนี้
โอ้ อือฮึ แล้วตรงนี้เป็นไฟเข้าเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นปลั๊กครับ
power plug เนาะ
power plug ครับผม
ไอ้ snorkel อันนี้ได้ใช้งานจริงป่ะ
อ่าตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าของบัดดี้อยู่ฝั่งซ้าย
อ๋อ เป็นพ็อปเนาะ
ใช่ครับของหัวจรวดอยู่ฝั่งนี้เป็นพ็อปแต่งครับ
โอเค ครับ เบลแล้วรถคันนี้เป็นเครื่องอะไรฮะ
ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเดิมครับเครื่องเดิมมังกรทองของ อีซูซุบัดดี้แต่ผมก็คือผมใส่เทอร์โบเทอร์โบเป็นของเทอร์โบสองพันแปดของ
อ๋อ
เครื่องรุ่นเดียวกันนี่แหละครับเป็นสองพันแปดก็ใส่เทอร์โบอย่างเดียวไม่มีอินเตอร์ไม่มีอะไรก็คือให้มีกำลังในช่วงรอบต้น
อือฮึ
ที่จะ ทำให้รถคันนี้มันออกตัวได้อะไรได้ด้วย body ที่เหล็กมันหนักแล้วก็ยางมันใหญ่
อ่าฮะ
ต้องใช้รอบต้นค่อนข้างต้องใช้กำลังสูงครับ
เออใช่ใช่ล้อมันใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยางเป็นยางอะไรฮะเบล เห็นนะฮะ
ตัวนี้เป็นยางสามสิบเอ็ดนิ้วครับ
อ๋อสามสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ครับขอบสิบห้าแม็กเป็นกระทะครับ
อ๋อ อือฮึ โอ้โหเฮ้ย รถคันนี้ overhaul เครื่องมาใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเครื่องตัวนี้คือทำใหม่ทั้งหมดเลยหรือประกอบใหม่
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนทุกอย่างเลยโอ้โห
ก็คือ ทุกอย่างใหม่หมดเลยครับเพราะว่าของเดิมมาเขามีไอ
อืมอืมอืม
มีไอแล้วเครื่องไม่ค่อยฟิตแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลย เครื่องช่วงล่างผมจะเน้นเป็นพิเศษ
โอ้
เพราะรถพวกนี้มันต้องแบบไม่รู้ว่าผมผมเป็นคนโรคจิตส่วนตัวครับชอบแบบช่วงล่างต้องแน่นๆ
ย <laughs> ถูกต้องแล้วฮะ สวยงามจริงๆนะฮะออกแบบรถนี้สวยงามมากดูแล้วมันเข้มดูมันดุดุดันดันยังไงก็ไม่รู้เนี่ยข้างบนเป็นหลุมท็อปเต็นท์นะครับเตรียมไว้แล้ว ถ้าเกิดมีใครเขาอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการทำเนี่ยเขาจะติดต่อเรามาได้ทางทางไหนบ้างครับ
ติดต่อผมได้ใน Facebook อะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ขึ้นเอาไว้ให้
ครับ ครับ
ว่า
อืม
Facebook ทางนี้ก็คือสอบถามผมได้ทุกอย่างสถานที่ทำทำที่ไหนอะไรยังไงผมไม่มีกักแน่นอนครับก็คือบอกหมดบอกไปในทิศทางที่ผมผมทำมาให้เป็นตัวอย่างแล้วให้ไปทิศทางที่ถูกทาง
ครับ อือฮึ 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 อือฮึ
ไม่ได้ออกทะเลก็คือไปที่ทางทางที่แบบ ทำแล้วมันจบอะครับ
อือฮึ
ผมมั่นใจว่าจบแน่นอน
Facebook อย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับมีทาง Facebook อย่างเดียวครับเบอร์โทรก็ศูนย์
เบอร์โทรไม่ต้องเนาะ
หก ห้าห้าห้า
ศูนย์หกห้า
หก ห้า ห้า สาม แปดครับ
อ่าโอเคให้เบอร์โทรด้วยนะฮะก็โทรมาสอบถามถ้าเกิดใครที่แบบว่าเอ่ออยากจะขอคำแนะนำอะไรหลายๆอย่างก็สามารถโทรมาคุยหรือว่าจะเข้าไปทักใน
ครับผม ยินดีครับ
Facebook คุยกันทางในใน Messenger อะไรทางนั้นก็ได้เหมือนกัน
สุดท้ายแล้วนะครับผมฝากรถคันนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเจอที่ไหนทักทายได้ตลอดครับพูดคุยสอบถามได้โดยตรงได้เลยครับก็คือไม่ต้องเขินไม่ต้องอายคุยกันได้เลยอยากรู้อะไรถามผมได้หมดเลยครับขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับครับผมสวัสดีครับ